สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราไปดูสถานการณ์กันต่อในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดหลายวันที่ผ่านมานะครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เมื่อวานนี้ในพื้นที่รัฐคาเลนีใกล้ๆกับตำบลบอนชัยนะครับกองกำลังทหารมินองลายตั้งฐานอยู่ทางเหนือของเมืองบอลชัย มีทหาร เค เอ็น ดี เอฟ ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนบุกเข้าโจมตีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาในช่วงเวลาบ่ายสามกว่าๆนะครับแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทำให้กองกำลังทหารมินองลายที่นั่งอยู่ในฐานได้รับบาดเจ็บล้มตายกันไปหลายนายนะครับแล้วฐาน เค เอ็น ดี เอฟ ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนใช้ อาร์ พี จี หรือปืนเล็กปืนน้อยยิงเข้าถล่มใส่ฐานพวกมินองลายนะครับที่มาตั้งอยู่ตามเนินดอยทางเหนือของเมืองปรชัยนะครับ กองกำลังทหารมินองลายมีกันประมาณหกสิบนายแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหกสิบนาทีนะครับทำให้ทหาร เค เอ็น ดี เอฟ กับกลุ่มปกป้องประชาชนบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตไปกี่นายทหารมินองลายหลบหนีออกไปจากฐานนะครับแล้วทหาร เค เอ็น ดี เอฟ ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่แล้วยึดอาวุธปืน อาร์ พี จี ปืนเล็กปืนน้อยหรือลูกกระสุนจำนวนมากทหารมินองลายหลบหนีออกไปจากฐาน แล้วทิ้งทหารที่เสียชีวิตไปประมาณห้านายนะครับบาดเจ็บอีกสามนายด้วยกัน
เออ
ตอนนี้ทหาร เค เอ็น ดี เอฟ จับกุมทหาร
เอาไว้ในลุยกันว่าเอาไว้เลย
ที่ได้รับบาดเจ็บประมาณสามนาย
ขาอาจารย์ไงเอาไว้ใครโอ้ลุยกัน
เนื่องจากหลบหนีออกไปจากฐานไม่ได้นะครับถูกยิงที่ขาทหารมินองลายก็ร้องขอชีวิตอยู่ในฐานแต่ทหาร เค เอ็น ดี เอฟ ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนตอนนี้ยึดอาวุธปืนทหารมินองลายไว้ได้จำนวนมากนะครับ ทหารกลุ่มนี้ที่อยู่ในฐานเมื่อวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาเคยยิงปืนใหญ่ใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่หลายลูกด้วยกันครับทำให้พี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปสองคนนะครับแล้วทหาร เค เอ็น ดี เอฟ ร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ วางแผนกันตั้งนานนะครับที่จะเข้าโจมตีฐานทัพมินองลายที่ตั้งฐานอยู่ทางเหนือของเมืองปอลเช่หรือรัฐคาเลนีนะครับนี่ก็เริ่มจะมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดอีกครั้งหนึ่งครับในพื้นที่รัฐคาเลนีหรือเมืองดีมอโซหรือเมืองลอยก่อนะครับตอนนี้กองกำลังทหารมินองลายเข้าไปในพื้นที่จำนวนมากนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐชินนะครับเมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองลายรู้ว่ากลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม ซี ดี เอฟ ร่วมกับทหารชินบุกเข้าโจมตีฐานทัพมินองลายที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองมินตัสนะครับแล้วกองกำลังทหารมินองลายมีการเกือบสี่สิบนายนะครับที่กำลังเฝ้าอยู่ในฐาน หลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม ซี ดี เอฟ ร่วมกับทหารชินบุกเข้าโจมตีทหารมินองลายอย่างหนักแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสองชั่วโมง ทำให้ทหารมินอองไลน์ที่อยู่ในฐานได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกันเกิดขึ้นนะครับแต่ทหารชินร่วมกับเยาวชนยังไม่มีรายงานว่าเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบโมงกว่าๆของเมื่อวานนี้เองนะครับ ทหารกลุ่มนี้เรียกกองกำลังเสริมทางอากาศนะครับในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆกองกำลังทหารมินอองไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตียิงจรวดลงประมาณห้าลูกนะครับทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านถูกไฟไหม้เกิดขึ้นแล้วพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปสองคนเด็กได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสามคนด้วยกันเนื่องจากกองกำลังทหารมินอองไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีประมาณสองลำนะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านต้องวิ่งหนีกันเข้าไปในป่านะครับทหารมินอองไลน์เวลามีการสู้รบกันเกิดขึ้นจะใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีพี่น้องประชาชนอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ไปสู้กับทหารที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆตอนนี้พี่น้องชาวบ้านไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินอองไลน์เริ่มจะใช้เครื่องบินเข้าโจมตีหนักในพื้นที่รัฐชินนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนถ่ายภาพบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับมีไฟไหม้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนหลายสิบหลังคาเรือด้วยกันครับพี่น้องชาวบ้านบอกกับผู้สื่อข่าวไม่คิดนะครับว่ากองกำลังทหารมินอองไลน์จะใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีตามหมู่บ้านต่างๆนะครับไม่ใช่ไปสู้กับทหารชินหรือกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ตามป่าตามเขานะครับแล้วทหารมินอองไลน์อาจจะคิดว่าพี่น้องชาวบ้านช่วยเหลือกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับก็เลยมาใช้เครื่องบินเข้าโจมตี เมื่อวานนี้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆพี่น้องชาวบ้านเดือดร้อนกันอย่างมากนะครับไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านนะครับต้องไปหลบอยู่ตามป่าตามเขาที่อยู่ในพื้นที่เมืองมินตัดนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายนะครับเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนบุกเข้าโจมตี ทหารกลุ่มพยูซอตินที่เป็นแนวหน้าพวกมินองไลน์นะครับกำลังตรวจค้นพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่มีกันเกือบยี่สิบกว่านายนะครับมีอาวุธครบมือที่ทหารมินองไลน์มอบให้เป็นของขวัญรางวัลนะครับแล้วไปตรวจค้นเอาทรัพย์สินพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนเมื่อวานนี้มีการเกือบสี่สิบนายนะครับบุกเข้าโจมตีทหารกลุ่มพยูซอตินทำให้ทหารพวกมินองไลน์ได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่าเจ็ดนายนะครับแล้วมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสามสิบนาทีกลุ่มพยูซอตินหลบหนีออกไปจากพื้นที่นะครับแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนยึดอาวุธปืนกลุ่มพยูซอตินได้อีกเจ็ดกระบอกด้วยกันครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นเนื่องจากมาตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอยู่ตามท้องถนนต่างๆนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนวางแผนกันดักรอพวกชอมินตุนที่จะมาตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านอยู่ในพื้นที่นะครับก็เลยยิงปืนเล็กปืนน้อยเข้าใส่ทำให้กลุ่มพยูซอตินที่เป็นลูกน้องพวกมินองไลน์เสียชีวิตไปเจ็ดนายด้วยกันครับที่อยู่ในพื้นที่ภาคสกายก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่ด้วยกันครับ แต่ออนไลน์ไปฉลองตรุษจีนอย่างมีความสุขนะครับตอนนี้ลูกน้องบาดเจ็บล้มตายกันอยู่ทุกวันแต่ออนไลน์หัวเราะยิ้มได้ทั้งวันนะครับเมื่อวานนี้มีนักข่าวไปไทยออนไลน์ไปฉลองตรุษจีนในพื้นที่เมืองเนปิดอว์นะครับพี่น้องหลายพื้นที่ด้วยกันครับก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดแต่กองกำลังทหารมินออนไลน์เริ่มจะใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่ที่ซื้อมาจากรัสเซียเพื่อจะเข้าโจมตีพี่น้องประชาชนหรือกลุ่มน้องๆเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐชินหรือภาคสกายรัฐคาเลนีนะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์ส่งเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่หลายคันด้วยกันครับเข้าไปในภาคสกายประมาณสองลำนะครับเครื่องบินขับไล่กับเฮลิคอปเตอร์อีกหลายสิบลำด้วยกัน แต่ในพื้นที่รัฐชินยังไม่เห็นเครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีนะใช้แต่เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีพี่น้องประชาชนนะครับหลายวันที่ผ่านมาทำให้บ้านเรือนหรือพี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากนะครับทหารมินออนไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ